สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับผมจะ ขออนุญาตชวนคุย เพราะได้มีโอกาสอ่านหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ซึ่งมียอดขายทะลุถึงสามล้านเล่มที่ญี่ปุ่นนะครับ วิธีคิดแบบนี้ครับเป็นวิธีคิดที่ ผมเองนั้นก็ยอมรับว่าเคยคิดมาก่อน แต่ จะถูกจะผิด จะเหมาะสมไม่เหมาะสม พี่น้องลองฟังดูนะครับ หนังสือเล่มนี้เขาจั่วหัวครับว่าแพทย์กับทนายความคือคนไร้อิสรภาพ ที่มีรายได้สูง คนที่ไร้อิสรภาพ ไม่มีอิสรภาพที่มีรายได้สูง สังคมให้ความยอมรับว่า พวกหมอกับหมอความนี่นะครับเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จ แท้จริงแล้ว จริงๆเขาไม่ใช่เป็นคนที่มีอิสรภาพหรอก พวกเขาเป็นคนไร้อิสรภาพที่หัวดี มีความจำดี มีรายได้สูงต่างหาก แต่บางคนยังเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วพวกเขายืนนำหน้าคนจนอยู่แค่ก้าวเดียวเท่านั้นเอง การที่มีรายได้สูง ไม่ได้หมายความว่าจะมีอิสรภาพตามไปด้วย อิสรภาพตรงนี้ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ก็คือคุณฮอนดะเคน เขาให้ความหมายว่าอิสรภาพคืออะไรครับ อิสรภาพคือ คนที่มีเรื่องต้องทำน้อยมาก เวลาทั้งหมดตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนถึง เข้านอนตอนกลางคืนนั้น เขามีอิสระ อิสระอะไรครับอิสระ จากการที่เขาไม่ต้องไปที่ที่ทำงานที่ออฟฟิศ อิสระเพราะไม่จำเป็นต้องคอยเอาใจใคร อิสระเพราะเขาสามารถมองหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วสนุกกับมัน จนพอใจ เวลาอารมณ์ดีก็ทำงานบ้านขับรถอยากจะทำอะไรก็สามารถที่จะทำได้ อย่างอิสระ แต่คนที่ไร้อิสรภาพ ก็คือคนที่มีเรื่องต้องทำเยอะไปหมดเต็มไปหมด ตื่นเช้าขึ้นมาต้องกระหืดกระหอบกินอาหาร กินข้าวขึ้นรถไปทำงานถึงออฟฟิศก็ยุ่งไม่มีเวลาคิดถึงตัวเองในหัวมีแต่เรื่องที่ว่าทำยังไง งานจะต้องเสร็จให้ทัน นานๆทีก็จะเหม่อลอยคิดว่าวันหยุดวันอาทิตย์ก่อนสนุกจังเลยอาทิตย์นี้จะไปยังไงจะสนุกคิดถึงวันหยุด เขาแทบจะไม่มีเวลาเป็นอิสระ ที่เป็นของตัวเอง กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ยังมีเรื่องต้องทำเต็มไปหมด ไหนจะดูแลลูกทำงานบ้าน ไหนจะงานจุกจิก จึงไม่มีเวลาเหลือให้ขบคิด ว่าสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆนั้นคืออะไร คนไร้อิสรภาพเป็นคนที่ทำตัวเองหมดอิสรภาพเสียเอง เพราะอะไรครับ เพราะว่า พวกเขามัวใช้เวลาตอนกลางคืนและช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ไปกับการระบายความกลัดกลุ้มจากงานที่ทำ แทนที่จะใช้เวลาอันมีค่าเหล่านั้นไปวางแผนทำให้ตัวเองกลายเป็นคนมีอิสรภาพ คิดย้อนทบทวนชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง น่าคิดใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับสิ่งที่ผมชวนคุยชวนคิดในเช้าวันนี้ ทำให้ไปถึงคำคำหนึ่งครับ คำพูดที่บอกว่า คน ที่เป็นเศรษฐีได้ต้องเป็นคนที่มอบความสุข หรือสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น คนที่เป็นเศรษฐีอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่มีอิสรภาพนะครับ แต่คนที่มีอิสรภาพนั้น เป็นเศรษฐี เศรษฐีในที่นี้หมายถึงอะไรครับ วัดจากการให้คนอื่น มากกว่าการรับ นี่คือเศรษฐีตัวจริง นี่คือคนที่ร่ำรวยฝ่ายวิญญาณจริงๆ เพราะว่าเขาสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ครับ สิ่งที่เขามีอยู่ในโลกนี้เขาใช้เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนมาซึ่ง ทรัพย์สมบัติในสวรรค์ เขาใช้ทรัพย์สมบัติที่ไม่เที่ยง ทรัพย์สมบัติที่สูญหายได้ ทรัพย์สมบัติที่ขโมยขุดช่องลักมาลักไปได้ ทรัพย์สมบัติที่แมลงมอด มันแทะมันกินได้ ทรัพย์สมบัติที่มันเสีย หายได้ เพียงครับทรัพย์เหล่านี้ครับ เขาใช้เพื่อที่จะสัมสมกลายเป็นหรือว่าแปลสภาพเป็นทรัพย์สมบัติบนสวรรค์โดยการมอบความสุข หรือให้ออกไป และสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น เพียงครับผมชอบคำว่ามอบความสุขและสร้างคุณค่า เมื่อเราสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นนะครับก็นำมาซึ่งความสุข ความสุขของผู้ให้และผู้รับ พี่น้องครับความสุขนั้นถือว่าเป็นพระพรของพระเจ้า สำหรับลูกๆของพระองค์ บรรดาบุตรของพระองค์ก็คือพวกเรา ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงประทานความสุขให้กับเรา เป็นพระพร ไม่ว่าจะอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า พระพรทั้งแปดประการก็ดี หรือพระพรอันเนื่องจากการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าทำตามพระวจนะของพระเจ้า พระพรอันเนื่องมาจากการมอบถวายชีวิตให้กับพระเจ้า พระพรในการเดินตามพระเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ พระพรเหล่านี้นะครับ จะมาถึงชีวิตของเรา โดยเรารับเอาด้วยความเชื่อ รับเอาด้วยการถวายตัวถวายชีวิตของเรากับพระเจ้า ในขณะที่เมื่อพระพรมาถึง พี่น้องครับชีวิตของเราก็จะเป็นท่อพระพร เป็น ภาชนะที่นำพรไปถึงคนอื่น เป็นธารแห่งพระพร ที่ให้พระพรหลั่งไหล เหมือนกับธารหรือกับสายน้ำ ธารน้ำที่ผ่านชีวิตของเราไป และพระพรเหล่านั้นนะครับ ก็จะไปสู่ผู้อื่นและสร้างคุณค่าต่อไปเรื่อยๆ พี่น้องครับด้วยพระโลหิตของพระเยซูเจ้า ทำให้เรา ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า และโดยพระคุณของพระเจ้าที่เรารับด้วยความเชื่อ ทำให้ เรานั้นเป็นบุตรของพระองค์ นั่นคือคุณค่าของเราถูกยกขึ้นสูง ชีวิตของเรานั้นมีคุณค่าขึ้นมาทันทีครับ และการมีคุณค่าในชีวิตของพวกเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสามารถเรามีเงินทองเรามีเกียรติยศเรามีชื่อเสียง แต่คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับการที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชน ราคาของเราราคาค่าตัวของเราราคาชีวิตของเรา สูงครับ เพราะแลกมาด้วยพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ และนั่นคือคุณค่าพื้นฐานของพวกเราทุกๆคนที่เป็นคริสเตียน ผมเองนั้นได้เคยพบกับท่านผู้อาวุโสท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก็ทำงานเป็นฆราวาสนะครับ แต่ทำงานร่วมกันกับผู้รับใช้พระเจ้า ท่านได้พูดว่าผู้รับใช้พระเจ้าแต่ละคนแต่ละคนที่ท่านรู้จักเมื่อเริ่มต้นนั้น ท่านให้หนึ่งร้อยคะแนน ทำไปทำมาทำงานกันไปทำงานกันมาอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมาสัมผัสชีวิต ด้วยกันไปด้วยกันมา ปรากฏว่าหนึ่งร้อยนี่นั้นลดเหลือเก้าสิบ แปดสิบ ลดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันต่ำกว่าห้าสิบก็ถือว่าตกนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าของเรา เวลาที่เรารับเชื่อพระเจ้า ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น พวกเราอยู่ โดยพระคุณ และโดยพระโลหิตของพระเยซูด้วยพระชนชีพของพระองค์นั้นเราทั้งหลาย เต็มร้อยเหมือนกัน แต่เมื่อเรา ได้มอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าทุกๆวัน เราก็ยังคงเต็มร้อยเหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกห่างจากพระเจ้าออกห่างจากพระวจนะของพระองค์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์ของเรานั้น ไม่แนบแน่นกับพระองค์ มีความสัมพันธ์ที่ ถดถอยออกห่างจากพระองค์ นะครับเมื่อนั้นแหละครับคะแนนของเราตกลงจากร้อยเหลือเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หลายๆคน บางคนนะครับก็ต่ำกว่าห้าสิบไปแล้ว จึงอยากจะหนุนจิตชูใจพี่น้องครับว่า หากว่าเราเองนั้น อยากจะเป็นธารพระพรเป็นท่อพระพรเป็นภาชนะนำพร ไปถึงคนอื่น เพื่อที่เราเองนั้น จะได้ ทำในสิ่งที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ในการสร้างสาวกก็ดี ในการนำพระพรไปถึงคนอื่นมากมายก็ดี ในการที่ให้เกิดการให้ เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็ดี พี่น้องครับชีวิตของเรานั้น ก็จะเป็นชีวิตที่สามารถ สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นๆได้ เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรง ให้คุณค่ากับเรา เราก็ให้คุณค่ากับคนอื่น และคุณค่านั้นแหละครับ ก็คือชีวิตของเขานั้นมีค่า และเรานั้นได้ทุ่มเทชีวิตสละชีวิตของเราใช้ชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน ในการที่จะให้กับคนเหล่านั้น เวลาที่เรามี พี่น้องครับ เราจะต้องเป็นคนที่มีอิสระ เพราะเวลาที่เรามีนั้น เราสามารถที่จะใช้ในพระราชกิจของพระเจ้าได้ ใช้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อเป็นพรเป็นผู้ที่นำพรให้กับคนอื่นๆได้ พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ หลายๆคนนั้น ขณะที่ เป็นคนเรียกว่ามนุษย์เงินเดือน ต้องตื่นเช้า กลับบ้านดึก ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ พี่น้องครับผมอยากจะมอบสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้าน คนที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้า ไม่ได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนคร คนยามที่ตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า พี่น้องครับหลายๆครั้งเราต้องลุกขึ้นแต่เช้ามืดกระหืดกระหอบกินอาหาร แต่พระเจ้าทรงประทานให้ผู้ที่รักพระองค์ นั้นก็หลับสบาย นะครับขอมอบพระคัมภีร์ข้อนี้ นะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดให้กับพี่น้องทุกท่าน ขอให้เกิดในชีวิตของพวกเราจริงๆอาเมน
ใจที่แตกสลาย เพราะทุกข์ทนมานาน ความเจ็บปวดเหล่านั้น ไม่ลดลงสักวัน
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงตรัส เอาไว้ ต่อไปนี้
ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้าเขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี
คำที่คอยถากถาง ที่ซ้ำเติมทุกวัน เสียงคำพูดเหล่านั้น ยิ่งฝังลึกภายในใจ
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่
พระเจ้าทรงตรัส เอาไว้ ต่อไปนี้ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้าเขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี เมื่อเรา ยอมต่อพระองค์ สิ่งร้ายๆจะผ่านพ้นไป กลับกลายเป็นพรยิ่งใหญ่ ต่อจากนี้ ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้ มากมาย ผู้ใดโศกเศร้าเขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี ทุกความเจ็บทุกความเจ็บที่เราได้ที่เราได้พบรู้สึกความรู้สึกแตกสลายจะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย พระองค์รู้พระองค์ทรงจะเตรียมไว้ สิ่งที่เกินเราคิดเข้าใจ จะยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง จะยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี